สวัสดีครับในวิดีโอนี้ผมจะเป็นการนำเสนอ Micro Project ในรายวิชา Microprocessor and Embedded System นะครับ โดยในวิดีโอนี้จะนำเสนอเกี่ยวกับระบบการแตะบัตรเพื่อยกไม้กั้นขึ้นในการเข้าไปจอดรถนะครับ โดยในวิดีโอนี้ผมจะแบ่งเนื้อหาออกเป็น 4 ส่วนนะครับ โดยจะมีส่วนของ Knowledge Assembly Coding แล้วก็ Future Improvement นะครับโดยมาส่วนแรกครับมารู้จักกับอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการทำ Micro Project นี้นะครับ ในส่วนแรกจะเป็นส่วนของ Hardware Board ที่ใช้ในการใช้เขียนโค้ดคำสั่งเพื่อทำการควบคุมโมดูลหรือ device ต่างๆนะครับ อันแรกจะเป็น IOXESP32+ Plus นะครับ เป็นโมดูลที่รวมเอา ESP32 แล้วก็ WROOM 32B โมดูล Wi-Fi และ Bluetooth 2 in 1 แล้วก็มีส่วน I/O ที่สามารถควบคุมอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ ส่วนต่อมาจะเป็น RFID หรือ Reader Detector Module RC522 นะครับ RFID คือเป็นระบบที่ใช้ระบุเอกลักษณ์ขึ้นด้วยคลื่นวิทยุโดยย่อมาจาก Radio Frequency Identification นะครับหรือเรียกว่าเป็นระบบเก็บข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ที่เพิ่มความสามารถในการคำนวณและการรักษาความปลอดภัยนะครับ และส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแทนการสัมผัส ส่วนของ RFID จะประกอบไปด้วย tag นะครับ ก็คือป้าย ภายในจะประกอบไปด้วยเสาอากาศและตัวไมโครชิปเสาอากาศจะทำหน้าที่รับส่งสัญญาณคลื่นวิทยุระหว่างป้าย tag มากับเครื่องอ่านนะครับทุกคนจะคุ้นชินกับป้ายที่ติดสินค้ากันขโมยในห้างสรรพสินค้านะครับ ก็ส่วนต่อมาจะเป็นของ RFID ก็เป็น Reader Interrogator นะครับ มีหน้าที่การเชื่อมต่อป้าย tag กับเพื่อทำการอ่านหรือเขียนข้อมูลลงไปในป้ายโดยใช้สัญญาณวิทยุ ซึ่งภายในเครื่องอาจจะประกอบไปด้วยเสาอากาศเพื่อใช้รับส่งสัญญาณเพื่อสัญญาณวิทยุภาครับและก็ภาคส่งทุกคนจะคล้ายคุ้นชินกับเครื่องอ่านบาร์โค้ดเครื่องอ่านป้ายทะเบียนรถและเครื่องอ่านบัตรสแกนเวลาเข้าทำงานครับ ก็ส่วนสุดท้ายของ RFID ก็จะเป็นฮาร์ดแวร์เป็นส่วนที่ทำการประมวลผลข้อมูลที่ได้มาจากป้าย tag นะครับ หรือจะสร้างข้อมูลเพื่อส่งไปยังป้าย แล้วก็ยังเป็นที่เก็บข้อมูลระบบฐานได้อีกด้วยนะครับ ส่วนอุปกรณ์ต่อมาจะเป็น Servo นะครับ จะเป็น Tower Pro SG90 Mini Micro Servo นะครับ Servo จะเป็นอุปกรณ์ที่มีกลไกในการทำงานโดยการหมุนแต่ต่างจากมอเตอร์ทั่วไปก็คือเราสามารถกำหนด Micro Servo ให้หมุนไปตามองศาที่เราต้องการได้ครับ จากการทดลองการทำงานของ Servo โดยใช้ ArduinoIDE ครับเพราะว่าในโปรแกรมเมื่อเราใส่ delay microsecond ลงไปในช่วงที่ 1,500 จะทำให้ Servo หยุดหมุนนะครับ แล้วก็ช่วงประมาณ 0 ถึง 1,500 ทำให้ Servo หมุนไปทางขวา โดยที่ยิ่งค่าน้อยจะหมุนขวาเร็วนะครับ แล้วก็ในช่วงประมาณ 1,500 ถึง 3,000 Servo จะหมุนไปทางซ้าย โดยค่ายิ่งมากการหมุนไปทางซ้ายก็ยิ่งเร็วขึ้นครับ
ส่วนต่อไปจะเป็นการเชื่อมต่อของ RFID นะครับ การเชื่อมต่อวงจรของ RFID นั้น ขา SDA จะเชื่อมต่อกับบอร์ด ESP32 ที่ขา GPIO 5 ขา SCK จะต่อกับ GPIO 18 ขา MOSI ต่อกับขา GPIO 23 ขา MISO ต่อกับขา GPIO 19 ขา ground จะต่อกับ ground ขา RST จะต่อกับ GPIO 0 ส่วนขา 3.3 โวลต์ต่อกับ 3.3 โวลต์ครับ ต่อมาก็จะเป็นการต่อวงจรของ Mini Micro Servo นะครับ การต่อวงจรของ Mini Micro Servo ขา out ที่เป็นสายสีส้มจะต่อกับ GPIO 26 ตัวขา ground ที่เป็นสีดำจะต่อกับขา ground ของ ESP32 นะครับ ส่วนขา VCC ที่เป็นสีแดงจะต่อกับขา 3.3 โวลต์ของ ESP32 ครับ
ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นการอธิบายโค้ด โดยที่บรรทัด 1 และ 2 จะเป็นการใส่ library ของ SPI แล้วก็ MFRC 522 นะครับ บรรทัด 4 5 และ 6 จะเป็นการระบุ pin ต่างๆ โดยที่ให้ RST เป็นตรงกับ GPIO 0 นะครับ แล้วก็ SS pin จะตรงกับ GPIO 5 แล้วก็ Servo pin ก็จะตรงกับ GPIO 26 บรรทัดที่ 8 ก็จะเป็นการสร้าง MFRC 522 โดยในบรรทัดที่ 10 ถึงบรรทัด 15 จะเป็นการ setup ค่านะครับ โดยที่เริ่มจาก serial begin ก็คือการตั้งค่า bit rate ให้เป็น 115,200 นะครับ แล้วก็ SPI begin แล้วก็ MFRC 522 ต่อไป pin mode ก็จะเป็นการตั้งค่าให้ขาที่ 26 เป็นแบบ output นะครับ ต่อไปในส่วนของ void loop ถ้าการ์ดแตะที่ RFID นะครับ ก็จะมีการบอกว่า card detect แล้วก็ open ก็คือการเปิดประตู โดยที่สิ่งต่อไปที่ทำก็คือให้ servo ทำงานโดยที่ digital write 26 ก็คือการกำหนดให้ขา 26 เป็น high ก็คือ servo จะทำงาน โดยที่มี delay microsecond 758 ก็คือให้ servo หมุนตามเข็มนาฬิกาที่ความเร็วประมาณ 758 โดยการทำสิ่งนี้ซ้ำเป็นประมาณ 5 ครั้งก็คือการหมุนไปทางขวา 90 องศา ต่อไปก็คือการ delay microsecond 1,500 ก็คือการให้ servo หยุดทำงาน แล้วใส่ delay 10,000 ก็คือ delay ให้ servo หยุดทำงานเป็นเวลาประมาณ 10 วินาที แล้วก็จะแสดงคำว่า close down ก็คือการปิดประตูลงมา ก็คือให้ servo เนี่ยหมุนกลับมาที่เดิมโดยที่ digital write 26 high ก็คือการสั่งให้ servo ทำงาน โดยที่ delay microsecond 2180 หมายถึงการให้ servo หมุนทวนเข็มนาฬิกากลับมา โดยที่มีความเร็วประมาณ 2,180 แล้วก็ทำสิ่งนี้ซ้ำเป็นเวลา 5 ครั้งเหมือนกับด้านบนด้วยกัน ก็คือการให้ servo หมุนกลับมาที่ 90 องศา ก็คือกลับมาที่เดิม
ครับในส่วนต่อไปก็จะเป็นfuture improvement นะครับก็จะเป็นการพัฒนาในอนาคตของMicro Project นี้นะครับก็จะมี access log นะครับก็จะเป็นจัดเก็บข้อมูลไว้ในฐานข้อมูล แล้วก็เกี่ยวกับเวลาและก็ตำแหน่งที่ใช้บัตร RFID นะครับซึ่งเป็นการบันทึกเหตุการณ์การเข้าถึงเพื่อใช้ในการตรวจสอบนะครับข้อมูลย้อนหลังนั่นเองครับแล้วก็เป็น user management การจัดข้อมูลเกี่ยวกับผู้ใช้บัตร RFID ในฐานข้อมูลรวมถึงชื่อสิทธิ์ในการเข้าถึงและรายละเอียดอื่นๆที่เกี่ยวข้องทำให้การจัดการข้อมูลแล้วก็การอนุญาตการเข้าถึงทำได้ง่ายขึ้นครับ
ส่วนต่อไปจะเป็น Enhanced Security นะครับ มันจะมี Camera Placement จะเป็นการติดตั้งกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆใกล้ประตูนะครับ แล้วก็ Alarm System จะเป็นระบบเตือนภัยในกรณีที่มีการเข้าประตูโดยไม่รับอนุญาตหรือมีผู้บุกรุกเข้ามานะครับ
ในส่วนต่อไปจะเป็นแบตเตอรี่ backup นะครับ โดยจะมี Automatic Switching แล้วก็ Charging System โดย Automatic Switching ก็คือการสับสลับไปมาระหว่างแบตเตอรี่สำรองและแบตเตอรี่หลัก เพื่อให้มั่นใจว่าระบบประตูกั้นเนี่ยจะสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ Charging System ก็จะเป็นการติดตั้งระบบชาร์จแบตเตอรี่สำรองอัตโนมัติ เมื่อไฟฟ้าหลักกลับคืนมา ก็คือเพื่อให้มั่นใจว่าแบตเตอรี่สำรองเนี่ยจะสามารถใช้งานได้อยู่เสมอ ส่วนต่อไปก็จะเป็น Usage Analytics โดยจะมี Data Analysis แล้วก็ Feedback Loop โดย Data Analysis ก็คือการใช้เครื่องมือต่างๆ เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลที่เรารวบรวมมาได้เพื่อมองหาแนวโน้มหรือความผิดปกติในการใช้งานประตูกั้น ส่วน Feedback Loop ก็คือการใช้ข้อมูลเชิงลึกที่ได้รับจากการวิเคราะห์ มาเพื่อปรับปรุงระบบประตูกั้นนะครับ โดยในส่วนต่อไปก็จะเป็นการนำเสนอวิดีโอของการจำลองการใช้งานประตูกั้นนะครับ
เราสมมติให้สถานการณ์ก็คือเป็นรถที่กำลังจะเข้าหมู่บ้านโดยให้ servo ทำหน้าที่คล้ายไม้กั้นนะครับ โดยเมื่อคนขับนำบัตรมาแตะบริเวณเซนเซอร์ RFID นะครับ servo ก็จะทำงานโดยหมุนตามเข็มนาฬิกาครับประมาณ 90 องศา แล้วก็จะค้างไว้ประมาณ 10 วินาที จากนั้นก็ servo ก็จะหมุนตามทวนเข็มนาฬิกากลับไป 90 องศาครับ แล้วก็ในการแสดงผลนะครับ เมื่อผู้ใช้นำบัตรไปแตะบริเวณ RFID นะครับ servo จะทำงานแล้วก็ใน Arduino Code จะเห็นว่าการ์ด detect แล้วก็เป็น open up ก็คือ servo ทำการหมุนตามเข็มนาฬิกาก็คือขึ้นมา 90 องศานะครับ แล้วเมื่อผ่านไป 10 วินาที servo ก็จะหมุนทวนเข็มนาฬิกาแล้วจะขึ้น close down นะครับ ก็คือเป็นการปิดไม้กั้นนั่นเองนะครับ